เปลี่ยนประตูนะครับ สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนประตู อย่างที่เห็นไปนะครับ ประตูมันปิดยากแล้วเป๋าก็ซื้อ ล้อมาแบบว่าจาก Lazada แล้วปรากฏว่ามันใส่ไม่ได้ คือมันใหญ่เกินไปนิดเดียวครับ มิลนึงอ่ะมันก็ใส่ไม่ได้ก็เลยไปกลึงครับ ตามร้านที่ ร้านเนี่ยครับ ร้านเฮียประโยชน์นะครับ ไปกลึงมาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้างใส่ได้ไหมสาธุขอให้ไม่ผิดพลาด โอเคครับ มันรู้เลยครับว่ามันสามารถเข้าได้ไหมหลังจากไปเจียมาแล้ว ก็สรุปว่า เข้าได้นะครับล้อแรกผ่านไปนะครับ โดยความช่วยเหลือของ ชะแลง อเนกประสงค์ครับ ถ้าไม่มีชะแลงนี่เป๋าทำงานไม่ได้เลยนะครับ มันก็ต้องเป็นตัวช่วย ยกประตูขึ้นมาประตูหนักมาก พอเรามีชะแลงปุ๊บเราก็ช่วยเครื่องทุ่นแรงแล้วเราก็เอาล้อเก่าออกเอาล้อใหม่ใส่เข้าไปล้อแรกไม่มีปัญหาล้อที่2ตามมาติดๆก็ยังโอเคอยู่ไหวอยู่ feel good นะครับ feel ช่างสบายใจนะครับแต่พอมาถึงล้อ3ฝั่งขวานะครับปรากฏว่า เป๋าทำประตูตกร่องครับตกแบบว่าประตูมันติดพื้นไปเลยอะครับไอ้ตรงข้างหน้ามันทำให้ยกไม่มีพื้นที่ในการยกเลยครับต้องไป ท้ายๆประตูแล้วก็ค่อยๆงัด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 ไปให้มันเพื่อมีพื้นที่ในการยกประตูกลับมาในตำแหน่งอยู่ในร่องนะครับ เหนื่อยพอสมควรครับแล้วก็ใช้เวลาไปพอสมควรสำหรับล้อที่3นี้นะครับแต่มันก็ ทำได้ครับพอทำได้แล้วเฮ้ยดีใจตอนแรกคิดว่าต้องหาผู้ช่วยแล้วไม่รู้จะขอใครที่บ้านก็มีแค่เป๋านี่แหละครับเพราะฉะนั้นอัตหิอัตโนนาโถนะเพื่อนๆเราต้องช่วยตัวเองนะครับแล้วมันก็ ทำได้ครับหลังจาก ที่มันผ่านปัญหานี้ไปก็ประตูล้อ4ก็เรียบร้อยนะครับเป็นอันว่า เราก็เปลี่ยนล้อประตูเรียบร้อยนะครับสำหรับงานในวันนี้ก็ขอบคุณตัวเองนะครับที่ยังสามารถ ทำงานได้ยังโอเคโดยไม่ต้องพึ่งช่างครับ thank you นะเป๋าขอบคุณมากเลยช่างเป๋าแล้วก็หลังจากนั้นก็ เอาโซแนกมาฉีดจริงๆไม่กันสนิมนะปกควรจะฉีดน้ำยาหล่อลื่นแต่ก็ฉีดไปก่อนครับเอาโซแนกฉีดล้อประตูแล้วก็ไอ้ล้อตรงรางข้างบนนะครับ ฉีด ไปแล้วก็ลองมา test ดูครับ ก็ตามนี้นะเพื่อนๆดู นี่นะครับนี่ก็คือ สีลูกแบบว่าไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าเปลี่ยนมาแล้วประมาณประตูนี้ประมาณเอาเป็นว่า20กว่าปีครับทำใหม่ล่าสุดก็คือ20กว่าปีนะครับ เนี่ยครับ มันก็จริงๆมันใช้ได้ไหม มันก็ ใช้ได้บอกว่าวะใช้ได้ใช่ไหมอ๋อไม่ได้ดิลูกปืนตายเนี่ยฮะ อันนี้ลูกปืนได้อ่ะ ส่วนอันนี้ลูกปืนตะลูกปืน ก็ นั่น มันก็คือเสื่อมสภาพนะครับ ก็เปลี่ยนไป แต่เดี๋ยวมาดูกันพร้อมๆกันนะครับว่า ผลออกมาจะแบบว่ามันก็อาจจะกี้ เป๋ายังเปิดไม่หมดแต่เป๋ารู้สึกว่ามันฝืดๆหน่อยแต่เรามาดูกันพร้อมๆกันนะครับว่ามันจะดีกว่าตอนแรกไหมครับ น่าจะดีกว่านะ อึ๊บ ดูการเปิด หน่อยนึง เหนื่อย งานเข้าบ้านไปเลย ลื่นหัวแตก โอเค คืออย่างนี้เพื่อนๆเป๋าอะไปเจียมาใช่ไหม ลูกหนึ่งแต่เขาก็บอกว่าถูกนะคะมันเป็นไม่ใช่สแตนเลสอย่างดีมันลูกตกลูก500กว่าบาท570แต่ถ้าเป็นของดีตกลูก1,000กว่าบาทนะครับ4 นิ้ว แต่ก็เปลี่ยนก็ นี่ รุ่นเก่ามันจะบางๆอะ บางๆแต่ว่ารุ่นใหม่มันจะหนามันก็ทำให้ใส่ไม่เข้ามิลเดียวก็ไม่เข้าครับตกลงเจียออกไปประมาณมิลไม่มิลหนึ่งแหละครับแล้วก็เอาเข้าไป ก็โอเค สวยเต้ยอย่างนี้ก็ น่าจะเปิด ใช้ได้อีกยาวๆนะครับอันนี้ก็งานซ่อมประตูวันนี้ก็เสร็จนะครับ เรื่องของเรื่องครับ เตรียมไว้ครับเพราะว่า ถ้าเผื่อว่า เป๋าแอบซื้อมอเตอร์ไซค์มาแล้วประตูเปิดยากคาตามเนี่ยเป๋าตายแน่ๆเลย ผมก็เลยเตรียมซ่อมแซมประตูไว้ก่อนนะครับ จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกันหรอกเป๋าจะซ่อมประตูนานแล้วแต่ว่าไอ้ล้อมันใส่ไม่ได้ซื้อมาประมาณ3รุ่นนะครับใส่ไม่ได้สักรุ่นรุ่นแรกซื้อมาสแตนเลส4อันเลยแล้วก็ลองเป็นพลาสติก ลองเป็นเหล็กหนาเหล็กเหนียว แต่ว่าบอกก็ไปถามเขานะแกน่ะต้องประมาณนี้นะอะไรเขาก็บอกว่าได้แต่พอออกมาไม่ได้ครับเพราะมันใหญ่กว่ามิลนึงอันนี้ก็ไปกลึงมาร้านเฮียประโยชน์นะครับ เดี๋ยวป๋อจะบอกว่าอยู่ตรงไหนนะครับว่าอยู่เส้นถนนบอกเลยแล้วกันบอกอยู่เส้นถนน ท่าพระเอ้ยเส้นโทษขอโทษเส้นจรัญนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับแล้วมันก็เป็นงานที่ ซ่อมแล้วก็สบายใจครับดีขึ้นครับไม่งั้นปวดไหล่ครับเส้นยึดเพราะว่าวันนั้นเก๋มาบ้านเก๋มาเปิดประตูไม่ขยับเลย อันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ครับไม่เสียของครับโอ้โหเสียดายครับเงินตั้ง 2,000 กว่าบาทเพื่อนๆรวมไอ้ซื้อ ไอ้มาอีก2ลูกก็ประมาณเกือบ 3,000 นะครับใช้ไม่ได้แต่นี่เสียค่าเจียไป600 บาทนะครับแล้วก็ทำให้ประตูกลับมาใช้งานได้วันนี้ก็เป็นช่างเป็ดนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวดูว่าจะแอบ เดี๋ยวค่อยดูกันสวัสดีครับ